กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่าวยาวกลับมาอยู่บ้านหลงพงเมืองไชยบุรีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าแข่งสะหวันนะเขตเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่าวยาวเข้ามาหาเอ้ยกวงกับเอ้ยพุทธเนาะที่อ่า อ่าเงินพระเจ้าเพิ่นให้ซื้อรถถีบเนาะพี่น้องมาให้เอื้อยเพิ่นทั้งสองคนเนาะให้ลูกเพิ่น ไปโรงหำโรงเฮียนนะพ่อแม่พี่น้องอ่าให้ครอบครัวไอ้กวงอ่ะสองคันเนาะแล้วก็ครอบครัวไอ้พุทธน่ะหนึ่งคันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องจังใดก็ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวกะ มาฮอดอัน อ่าเฮือนซานเนาะเป็นที่เรียบร้อยเนาะมากับทีมงานเก่าทีมงานเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ติดบ่
ใครไปแตกกันเลยจ้ะ ใครแตกบ่ ใช่นะ
อ่านะพี่น้องอันนี้จะเป็นของอ่า ไอ้พุทธเอ้ยไม่ของลูกไอ้กวงเนาะอันหนึ่งสองคัน อ่ะโอเคนั่นเป็นของบอสซิ่งหน่อยพี่น้อง อันน้องละมานี่ดู สองคนน่ะ ไปขี่ไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง เออสบายดีเอ้ย เดี๋ยวสบายดีน้องละ สบายดี
สบายดีนะแม่สบายดีก่อน สบายดี
เดี๋ยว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 ไอ้เราว่าซื้อรถถีบมาอัน เอามือเฮือนกันก็ได้ปะ คนละคันเด้อแม่นลูกจะมาสองคนบ่ โดยโดยโดย ไป ปั่นมาเลยปั่นมาเลยปั่นเป็นบ่
เออ
เออ ขี่เป็นปะนี่
เห็น
เป็นอืมเคยขี่อยู่บ่
ใช่
ใช้สายรถถีบอะ เออเลย
อย่าไปของหมูแดง
เลยเลยเลยอ่ะมานั่งนี่ก็ได้บัดนี้
นั่งมานี่
เดี๋ยวว่าระบายสิขอสัมภาษณ์แน่เด้อ
เอามานั่งนะไม่นั่งนะนั่งนะระบายสิทางให้
เลย
นั่งลงนั่งลง
มานั่งพี่นั่งพี่ อ่ะน้องหลานนั่งลงมานั่งกันดีดู
อืมมานั่ง
ลงมานั่งดีเด้อ นั่งเรียบร้อย <laughs> ใช่เอ้ยอันคนลูกคนใดคนน้อยคนใหญ่
ผู้นี้น้อง
คนนี้น้อง
ผู้นี้เอื้อย
โอ้ โดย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 มื้อนี้วันอาทิตย์
แม่
โดย
บ่ได้ไปตัดอ้อยบ่
ไม่ได้ไปขึ้น
บ่
อ๋อ
โบสถ์
น้องหลานนี่ชื่อหยังอ๋อขึ้นโบสถ์บ่มื้อนี้
ชื่อ
เฮาเชื่อ
อ๋อ
ก้อย
ศาสนาคริสต์
ชื่อน้องกอย
ชื่อนางก้อย
ก้อย
นางก้อยอายุจักปีแล้วลูก
ชีพ
สิบปีเพิ่นดิ
ชื่อน้องกุ้ง สิบสองปี
อืมน้องกุ้งกับน้องกอยเนาะ
ก้อย
กอยก้อยอ๋อก้อย
ก้อยกิ่งก้อย
อ๋อ
เอา
ไปตัดอ้อยมื้อนั้นนั่นได้เท่าไหร่มื้อ
ได้ชาสองพัน
ได้สักสองพัน
โดย
เป็นวัดบ่นี่นะ
โดย
แม่น
อืม เป็นไรมื้อแล้ว
เป็นแต่โดนแล้ว
บ่ได้ซื้ออันอ่า ยากินบ่
กินอยู่แต่ไปตัดอ้อยกินอ้อยนำ
อืม <laughs> มื้อนั้นแม่ให้เท่าไหร่มื้อนั้นน่ะ แม่บอกคือบ่
บอกแล้ว
บอกว่า
บอกว่าบ่เอาเงินมาให้
โอ้ โดยโดยโดยเพิ่นว่าเงินพระเจ้าเด้อ เพิ่นว่าสิขอบใจก็ขอบใจเงินพระเจ้าเด้อ
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าซอยสิลูก
โดย <laughs> อ่าแต่เพิ่นบอกให้อันน้องหลานั่นบ่ให้ขาดโรงเรียนได้บ่
โดย
อ่าเพิ่นบ่ให้ไปแล้วตัดอ้อย
โดย
เพิ่นให้ไปอันโรงเรียนคุมื้อคุมื้อเพิ่นน่ะบ่ให้ขาดโรงเรียนเพิ่นว่า
โดย
น้องหลาจะไปเข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
อืมโดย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  มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับ
อีแม่ต้มเครื่องใน
อืม ส่ำกันเนาะสิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบปี
ส่ำกัน ไล่ๆกัน
โดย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 
อันนี้เพิ่นบ่ค่อยถ้วนเดือนก็เลย ได้ส่ำนี้
คลอดก่อนกำหนด
แม่น
อ๋อ
เจ็ดเดือนกับซาวสามมื้อ
โอ้โดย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  มื้อนี้น้องหลาสิไปไสซะมื้อนี้
บ่ได้ไปไสไป้
โอ
ไปเรียนแม่เฒ่า
อืม โดยโดยโดย ซื้อแล้วบ่อันชุดนักเรียนน่ะซื้อแล้วปึ้มน่ะ ยังคือบ่ซื้อเอาลูก
ยัง
มันอันนั้นเราสิ
ฮะ
อืมบ่
ไปซื้ออยู่ร้านเวียด ซื้ออยู่นี่หั้นมันแพงอยู่ในตลาด
อ๋อ
อยู่อยู่เชนู
<laughs> โดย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  ดีใจบ่นี่ดีใจบ่แล้วว่าซื้อรถถีบมาให้
ดีใจ
เออ เดี๋ยวน้องหลาสิเปลี่ยนเอาสีคือกันบ่คันนี้เอาไปให้อันอ่าน้องคนนั้น
เอาสีคือกันก็ได้
อาสีคือกันเนาะ อืมสิได้เป็นแฝดกันไป <laughs> โดยโดย อันรวมแล้วล่ะบ่เอ่ยโบสถ์น่ะ
โบสถ์นะ
อ๋อ
ลงมาเมื่อกี้นี่เด้
ลงมาเมื่อกี้นี่เด้
อ๋อหาสิมานี่บ่โอ
อัน้ เพิ่นสิขึ้นตั้งแต่เก้าโมงหาสิบเอ็ดโมง แล้วก็สิมีช่วงบ่ายๆอีกแบบสตรีมีแต่ผู้หญิงขึ้นบัดนี้
อืม โอ้
มีเป็นช่วงเป็นช่วงตอนเช้าๆอะลีกะ พวกชาวหนุ่ม
อ๋อโดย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 เพิ่นว่าไปอันรวมคุมื้ออยู่บ่อันทุกอาทิตย์น่ะได้ไปรวมทุกมื้อบ่
ไปทุกอาทิตย์
เพิ่นว่าบ่ให้ขาดเด้อ
กะเพิ่นกะบ่ได้บังคับดอกแต่เราก็เคยไปแล้วก็ไป
อ๋อ
วันอาทิตย์เราบ่ได้เฮ็ดหยังเดะ
โดยโดย
บ่ได้เฮ็ดเวียก
อืม โดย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 
หึ
เอ้าคือเป็นหวัดกึกๆแท้
เออ
ซื้อยาให้กินเด้อ
แม่
โดย
เป็นหาชีเดียวกันได้กับของเรานะ
ดีใจเนาะ อันตารางอะขี่ได้อยู่บ่อยู่ตารางอะ
ขี่บ่ได้
มันห่างแล้วแม่นบ่โอ้
ก็ได้ก็มู
น้องหลานเรียนปหยังนะลูก
บ่ได้แล้ว
ปสี
ปสี่
่ โดย
โอ้ผู้นั้นเด้
ปห้า
โอ้ไล่เรียงกันใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยังน้อ
อยากเป็นหยังลูก
เรียนให้จบก่อนค่อยเว้า
อ๋อเรียนให้จบก่อน
โดย
อ๋อผู้นั้นเด้ซะผู้นั้นเด้ซะ
คือกัน
คือกันอืมคิดว่าสิเรียนฮอดไส
อยากเรียนจบเลย
เออโดยโดยโดยน้องหลาตั้งใจเรียนอยู่ล่ะวะโอ้ม่วนบ่ไปโรงเรียนม่วนบ่
โดย ก็ม่วนมีหมู่หลาย
โอ้ไปเรียนกับตะอันไปตัดอ้อยตัวใดคักกว่ากัน
ไปเรียนสิมีความรู้กว่า
โอ้แม่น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 ไปโรงเรียนครูบอกว่าจั่งใดแต่ละมื้อ
ครูบอกว่าให้ตั้งใจ
อื
ตั้งใจเรียนมาเรือนและเฮ็ดเวียกช่วยแม่
ม โอ้น้องหลามาช่วยบ่บัดนี้
โดย
<laughs>
นึ่งข้าวแล้วก็ล้างถ้วยปัดเรือน
โอ้โดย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 เฮ็ดข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดเป็นเนาะไปหาอยู่หากินก็เป็นบ่นี่
เป็น
เป็นไปหาหยังไปหามาให้แม่กินน่ะแต่
ไปหยังแมงช่อ ลางเทื่อก็ไปขัวเขียด
ตอนเช้ายังบ่ทันได้คลอดลูกก็ไปหาหน่อไม้มาแกง
เทื่อก็ไปหาเห็ด
ไปหาหน่อไม้โอ้ไผคลอดลูกอะลูก
มาเช้าหั้น
อ๋อโดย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 
ไปคุมื้อตอนเช้าทันได้ได้ลูก
อืมแพงบ่นี่แพงแม่บ่
แพ
แพง
แพงอืม <laughs> โดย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 แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่ได้แม่นบ่อืมเลี้ยงแม่ได้บ่นี่ครับว่าแม่ไปเฮ็ดเวียกบ่ได้นี่
ได้
สิไปเฮ็ดหยังเลี้ยงแม่
ก็ตัดอ้อย
เบิดหน้าอ้อยเด้ซะบัดนี้
ก็ไปหาเห็ดมาขาย ไปหาหน่อไม้มาขาย
โอ้โดยโดยโดย
บ่ยามตัดอ้อยก็ดำนา
โอ้ซึ้งเด้เนาะอยากให้นำเด้บัดนี้ลูกก็ได้เอ้อคือว่าเป็นแท้เด้ คือเป็นซึ่งแน่เนาะผู้เป็นแม่นี่ลูกก็คือว่าเก่งแท้บ่เป็นเนาะอืมเพิ่นขยันเนาะเอื้อยลูกเจ้า
มักไป มักไปหากิน
อืม โดยโดยโดย
ไปน้าสาวน้าบ่าวชวนหยังก็ไปบ่ติ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ไปหาเห็ดยามเช้าตื่นมายามเช้าก็ไปเลย
โดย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 ดื้ออยู่บ่บ่ดื้อปานใดดอกเนาะเราเบิ่งสองคน
ก็มีบางเทื่อ
บางเทื่อ
ผิดกันตีกันประสาเด็กน้อยนี่แหละ
เลยเลยบ่ต้องผิดกันเด้อรักแพงกันไว้เด้อ
โดย
โดยโดยโดยคนใดนะเอื้อยว่าบ่เห็นหน้าพ่อน่ะ
ผู้นี้แหละ
ผู้นี้ผู้นี้น่ะเห็นอยู่บ่
เห็นแต่ก็
จำบ่ได้ดอกติ
สิจำบ่ได้ดอก มันมันหลายปีแหละ
อ๋อ
เพราะว่าผู้นี้นั่นตั้งแต่สามเดือนก็บ่สิบ่รู้เลยแหละ
โดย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 
คันถ้าว่ามีรูปมีหยังก็สิพอจำได้อยู่เราบอกนะนี่รูปก็บ่เคยถ่ายไว้ว่าซั้นซะ
อื ม โดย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 
ก็เลยบ่ได้เห็น หากแต่รู้ว่าพ่อเสีย
อืมผู้นี้น่ะคือพ่อบ่
บ่
คือน้าบ่าวเพชร
พี่ อันนี้คือน้าบ่าว
อ๋อ
คือน้าบ่าวผู้เชีย
ผู้เสียคือน้องชายหล้าเรา
โอ
อันนี้คือพ่อ
้ ผู้นี้คือพ่อ
แม่น
โดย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 
คือแม่ก็คือพ่อก็คือ
ตาโปคือพ่อเลย
ตาพ่อคือพ่อเห็นบ่น้องน่ะเห็นพ่ออยู่บ่
เห็นแต่ในรูปอยู่
บ่แม่ว่าว่าพ่อตาโป
อยู่เรือนย่า
อืม <laughs> โดยโดยโดยเสื้อผ้าน่ะน้องหลาสิไปซื้อมื้อใดเสื้อผ้า
แม่พาไปซื้อมื้อใดก็ไปซื้อมื้อนั้น
โอ้
ยังพอได้นุ่งอยู่
ยังพอได้นุ่งอยู่
โดย
อืมโดยโดยโดยเอาไปซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยบ่
โดย
อืม
ประหยัดชื่อ
รวมทั้งเบิดน่ะน้องหลามีเงินเท่าไหร่อันไปตัดอ้อยน่ะเอามาให้บ่าวยืมแหน่
<laughs> ตอนนี้
ไสอยู่ไสมีอยู่ไส
ก็หาก็ได้แสนแสนเก้าสิบได้แสนสิบ
แสนสิบเก้า
เอ
แสนสิบเก้า
พัน
าผู้นี้เด้ซะลูก
พัน
อืมเราได้ได้แสนหนึ่งกับเก้าสิบพัน
ได้แสนหนึ่งกับเก้าสิบพัน
ยัง ยังเหลืออีกสี่พันก็ฮอดสองแสน
อื มคิดว่าเก็บเงินน้องหลาสิเก็บเงินไว้เฮ็ดหยังลูก
เก็บเงินไว้ซื้อโทรศัพท์
เก็บ แม่บอกว่าเก็บ
เรียนก่อนเป็นหยังจั่งได้โทรศัพท์เดี๋ยวติดโทรศัพท์แบบบ่ได้เรียนบ่เป็นเด้
เรียนจบแม่บอกว่าค่อยซื้อเดี๋ยวซื้อให้
โอ้จบจบน่ะจบฮอดไสจบน่ะ
ยอมออกบ่หา
บ่อยากต่อก็เรียนเข้ามบ่ซะลูก
อยากเรียน
อื
แต่แม่บ่มีเงินส่งเรียน
ม โดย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 เอ้ยเนาะก็ขยันเนาะอืมโดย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 บัดมื้อนี้สิพากันไปไสมื้อนี้
บ่ได้ไปไส
ไปไส
บ่ไปไสเลยโอ้ ย้านว่าไปหาอยู่หากินบ่ได้ไปบ่
บ่ วันอาทิตย์บ่ได้ไป
วันอาทิตย์นี่บ่ได้ไปหากินเลย
บ่
อ๋อเพิ่นคัน
บางเทื่อน้าบ่าวชวนไปก็ไปบ่มีแนวกิน
เอ้าคำลาว่าบ่ชวนไปไปเองบ่ได้บ่
บ่ ย้าน
ย้านหยังน่ะ
ไปบัดเดียวได้
<laughs> โอ้โดยโดย
ไปก็ไปกับหมู่
อื
หลายคน
ม
บ่มีผู้ใหญ่ไปก็ไปกับหมู่หลายคน
โอ้โดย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 อันแม่เพิ่นเฮ็ดหยังจ้ะแต่อยู่เรือนน่ะแต่ละมื้อ
อือฮึ
บอกมา
เฮ็ดกินถ่ายละ
เฮ็ดกินได้แล้วก็แล้วเราก็เลี้ยงงัวตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงแบ้
โอ้ อื ม
แบ้มันเจ็บปากก็เลยบ่ได้ปล่อยมัน
โดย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 อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำไผเฮ็ดน้องหล้าบ่โอ
ตอ
้
ผลัดกันคนละอาทิตย์
น
ผลัดกันบ่เปลี่ยนกัน
ตอน ตอนอาทิตย์หนึ่งก็เรานึ่งตอนเช้าแล้วน้องล้าง
โดย
อ๋อ
ถ้วย ตอนแลงเราล้างถ้วยน้องนึ่งข้าว
โดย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 
พอได้เบานำ
อืมโดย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 อ่ะเอาเนาะก็อ่าโอเคอ่านบัดนี้น่ะอันน้าบ่าวก็ซื้อรถถีบมาให้คนละคันโดยแล้วก็อ่ะเพิ่นบอกว่าบ่ให้อันคำอยากขอมกขอบใจก็ขอมกขอบใจอันพระเจ้าเพิ่นว่าโดย
เฮ็ดได้ลูก
เฮ็ดจั่งใดลูก
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าซอย
ขอบคุณพระเจ้าอ่า
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าช่วย
ยกมือขึ้นนำเด้อลูก
ยกมือขึ้นลูก
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าช่วย
โดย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 
ให้พระเจ้าซอยผู้เพิ่นซอยนั่นล่ะเด้อว่าสิ
โดยโดยโดย
ให้พระเจ้าคุ้มครองปกป้องรักษาเพิ่น
อืมคือสิแพงแม่เนาะ
คิดสิ่งใดก็ให้เพิ่นได้สิ่งนั้นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด
เออโด้ยโดยโดยโดย
อ ขอบคุณพระเจ้า
โดยโดยโดย
ซื้อหมี่มาห่อหนึ่งก็แบ่งกันกินกับแม่
เอ้า บ่มีแนวกินบ่จั่งใด
ก็มี
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมีหยังเพิ่นก็สิแบ่งหั้นนะ
อื
เพิ่นถ้าสมมุติเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นซื้อลูกชิ้นจั่งซี้เพิ่นก็สิกินครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งมาให้แม่อยู่เรือนครึ่งหนึ่งจั่งซี้
ม อืมโดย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 ไปซื้อแล้วยากินน่ะไปซื้อบ่
ยังบ่ได้ไปซื้อ
เอ้าไปแม้
มียาอยู่
มียากินแล้วซะ
เอายาทิพย์ให้กิน
โอ้
แล้วก็ปลาร้า
โดยโดยโดยเป็นหลายมื้อแล้วก็กึกหน่อยไข้หนักแท้
ไป ตัดอ้อยแล้วกินอ้อยนำ
อืมยังบ่มีเงินมีคำอยู่เนาะ
เมื่อวานนี้ชวนก็เจ็บท้องไปสักยา
อืม
กระเพาะขึ้นแต่งเครื่องว่าสิไปโรงเรียนกำลังแต่งกำลังใส่เสื้อผ้าฮ้องไห้ก็เลยพาไปสุขศาลา
โอ้ โดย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  อืมอืม
หมอเพิ่นว่าเพิ่นเป็นโรคกระเพาะ
อื
หมอก็เลยฉีดยาให้
ม โดยโดยโดย
เจ็บก้น
ไก่หยังก็มีหลายบ่เอ่ย
ไก่เรา
มีเจ็ดโต
อืมเจ็ด
มีเจ็ด
เรานับแล้ว
โตเจ็ดแปดโต้นี่แหละ
ตัวโอ เพิ่นถามมาว่าอยากเลี้ยงบ่ไก่
ไก่บ่
โดย
ก็อยากเลี้ยงอยู่
ต้องเอามาให้เพิ่นก่อน
อืม หือแนวใด
หมามันดื้อ
โอ
มาดื้อ้กินไก่คบไก่
อ๋ออันฉันอันนี้เนาะครบของไผนี่
ของในเรือนนี่แหละ
ของในเรือนของน้องหลานะ
อันนี้ของไอ้กุ้งของน้องหลามาแม่
โอ้โดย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 อืมเนาะมื้อนี้เราว่าซื้อแต่รถถีบมาให้เด้อ
โดย
โดยซื้อแต่รถถีบมาให้เดี๋ยวเราบ่าวอ่าสิถามเบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นน่ะอั่นสิซื้อไก่มาให้เพิ่นว่าเดี๋ยวเราบ่าวสิอ่าโทรไปหาเพิ่น <laughs> โดย
แม่สิเลี้ยงไก่บ่
อ่า <laughs>
เลี้ยงเป็ดบ่ได้ดอก
เลี้ยงนำกันนั่นแหละ
เพราะว่าน้ำมันเบิดแล้ว
อื
มันบ่กุ้มปีน้ำมัน
ม น้ำหยังลูก
น้ำนี่มันไหลบ่ได้
อ๋อเป็นหยังอะน่ะ
ไหลแล้วมันบ่ขึ้นมา
มัน เวลามันแห้งมันก็แห้งจั่งซี้หั้นนะยามแล้ง
อ๋อ โดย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 
เป็นคู่ปี
คันยามฝนเราก็ใช้สะดวกอยู่
บ่ โอ
เพราะว่าฝนมันตก
้ โดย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 อะจั่งใดก็อันมื้อนี้เราเอารถถีบมาให้แล้วเด้อ
โดยโดย
โดยอันจั่งใดมื้อนี้เราก็สิบ่กวนแล้วเนาะโดยโดยหั้นสิขอตัวกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ให้น้องหล้าก็อันขี่รถถีบไปโรงเรียนนั่นแหละบัดนี้เพิ่นว่าบ่ให้ขาดโรงร่ำโรงเรียนเด้อ
โดย
โดย อ่ะเดี๋ยวเราว่าสิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้โดยน้องหล้ากับเอื้อยสู้ๆ
โดย โดย
<laughs> โอเคเด้อเอื้อยอ่าโอเคเนาะโดยโดยโอเคน้องหล้าสบายดีน้องหีล้าโดยโดย
สบายด
สบายด
โดยสบาย
ขอบคุณพระ
ี
ดีโดยจ้า
เจ้าเด้ อ ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดยโดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ได้อันอ่ามอบรถถีบให้น้องก้อยกับน้องกุ้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะหรือว่าเป็นลูกของเอื้อยกวงนะพ่อแม่พี่น้องก็เด็กน้อยสองคนนี้ก็เป็นเด็กน้อยขยันกตัญญูต่อพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะก็อ่าที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือก็ถูกต้องแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็พอได้ปั่นรถถีบไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำเพิ่นหลายเนาะที่อ่ามีอันผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องหลาก็ไปตัดอ้อยตัดหยังมาพอได้อันซื้อกินข้าวไปโรงร่ำโรงเรียนได้สิว่าหรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำน่ะเนาะเพราะว่าอ่าคือตามที่คลิปที่แล้วเราบอกเนาะพี่น้องว่าที่ไร่ที่นาเรานี่ถูกยึดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องถ้าว่าจั่งใดก็อยากช่วยเหลือเราจั่งใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คือเก่าเนาะทั้งเฟซทั้ง ไลน์ เนาะสำสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิอ่าขอขอบบุญคุณอ่าพระเจ้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่ให้บ่ยาวอันขอบุญขอบคุณเพิ่นเนาะเพิ่นว่าขาดอยากขอบุญขอบคุณหรือว่าอยากขอมกขอบใจก็ขอมกขอบใจพระเจ้าเนาะอ่าขอบใจพระเจ้าเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้บ่ยาวคือฝากไว้พี่น้องช่วยไลค์ช่วยแชร์เนาะช่วยติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ทำคลิปๆต่อไปเนาะบ่ยาวก็เลยมาทำภารกิจเป็นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็คือสิต้องขอกล่าวลาพ่อแม่พี่น้องไปคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนสบายดี